สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ อี พี ที่ แปด การประมาณจำนวนเต็มแสน ครูผู้สอนคือ ครู Pawariza อ่อนขำ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Pawariza Channel ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ หนึ่ง นักเรียนสามารถหาค่าประมาณของจำนวนนับและนำไปใช้ได้ สอง นักเรียนมีความมุ่งมั่นพยายามทำงาน หรือชิ้นงานที่ได้รับมอบหมายได้ เราไปเริ่มเรียนกันได้เลย เราจะมาทบทวนความหมายของการประมาณ การประมาณเป็นการบอกจำนวนของสิ่งต่างๆ อย่างคร่าวๆ ไม่ต้องการความละเอียดมากนักการบอกจำนวนโดยใช้การประมาณ นิยมบอกเป็นจำนวนเต็มสิบ จำนวนเต็มร้อย จำนวนเต็มพัน จำนวนเต็มหมื่น จำนวนเต็มแสน ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ซึ่งจำนวนที่ได้จากการประมาณ เราจะเรียกว่าค่าประมาณ ในการประมาณจำนวนเต็มแสนนั้น เป็นการประมาณค่าใกล้เคียงจำนวนเต็มแสน วิธีคิดให้เราดูจำนวนนั้นๆ เฉพาะหลักหมื่น และหลักแสนเท่านั้น จะไม่ดูเลขหลักอื่นประกอบ แต่เวลาเขียนจะต้องนำมาเขียนด้วยนะคะ ถ้าหลักหมื่นเป็นเลขตั้งแต่ห้าขึ้นไป ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ให้ปัดขึ้น แต่ถ้าหลักหมื่นเป็นตัวเลขที่น้อยกว่า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ให้ปัดลงค่ะ เราก็จะมาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ การประมาณจำนวนเต็มแสน คุณครูกำหนดจำนวนคือ สี่แสนสี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด คุณครูใช้เส้นจำนวนเข้ามาช่วยเพื่อให้นักเรียนสังเกตได้ง่ายขึ้นนะคะ ด้านซ้ายมือคือ สี่แสน ดังนั้นด้านขวามือคือ ห้าแสน แล้วเราก็มาลงเส้นจำนวนเลย สี่แสนหนึ่งหมื่น สี่แสนสองหมื่น สี่แสนสามหมื่น สี่แสนสี่หมื่น สี่แสนห้าหมื่น สี่แสนหกหมื่น สี่แสนเจ็ดหมื่น สี่แสนแปดหมื่น แล้วก็ สี่แสนเก้าหมื่น ค่ะ นักเรียนลองสังเกตเส้นจำนวนดูนะคะ เราก็จะ ลองนำจำนวนที่คุณครูกำหนดให้ไปลงเส้นจำนวน จะอยู่ประมาณไหนคะ อันดับแรกคือ สี่แสนสี่หมื่น แน่นอน แล้วก็ต้องทำไมคะ ใกล้ๆกึ่งกลางประมาณนี้ โอเคนะคะ แล้วเราก็จะพบว่า เอ ถ้าบางคนสามารถมองได้ก็คือ มันจะใกล้ไปทางด้าน สี่แสน ใช่ไหมคะ เรามาเช็คโดยการใช้หลักการของเรา สี่แสนสี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เราจะสังเกตตัวเลขสีแดงที่อยู่ในหลักอะไรคะ หลักหมื่นนะคะ ลองไล่ดูหน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น เห็นไหมคะ เป็นเลขสี่เข้าหลักการอะไรคะ น้อยกว่าห้า ให้ปัดลงนะคะ ให้ปัดลง ดังนั้น สี่แสนสี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ก็จะมีค่าประมาณเท่ากับ สี่หมื่น ค่ะ แบบฝึกหัดในวันนี้จงหาค่าประมาณเต็มแสนจำนวนที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะคะ ให้ทำลงในสมุด หรือกระดาษที่นักเรียนมีนะคะ ถ้าใครจดโจทย์ไม่ทันให้กดปุ่ม stop นะคะ แล้วก็จดโจทย์ลงไป ในการแสดงวิธีทำนั้น ขอให้แสดงวิธีทำตามคุณครู เพื่อจะทำให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้น ตัวอย่างการทำแบบฝึกหัดขอยกข้อที่สามมา สี่แสนหกหมื่นเก้าพันเก้าสิบ เราก็จะมาวาดเส้นจำนวนเลย ด้านซ้ายมือคือ สี่แสน ด้านขวามือคือ ห้าแสน แล้วก็มาลงเส้นจำนวนกันเลยค่ะ สี่แสนหนึ่งหมื่น สี่แสนสองหมื่น สี่แสนสามหมื่น สี่แสนสี่หมื่น สี่แสนห้าหมื่น สี่แสนหกหมื่น สี่แสนเจ็ดหมื่น สี่แสนแปดหมื่น สี่แสนเก้าหมื่น ในการตอบนั้นขอให้แสดงที่ทำนะคะ ก็คือค่าประมาณเต็มแสนของอะไรคะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพันเก้าสิบ ก็จะอยู่ประมาณบริเวณนี้นะคะ อยู่ระหว่างอะไรคะ สี่หมื่น สี่แสนกับห้าแสน พิจารณาหลักหมื่น คือเลขอะไรคะ เลขหก เลขหกเนี้ยเข้าหลักการที่ว่าอะไรคะ มากกว่าห้า ให้ปัดขึ้น ก็จะได้ว่า สี่แสนหกหมื่นเก้าพันเก้าสิบ มีค่าประมาณคือ ห้าแสน ค่ะ สรุปบทเรียนในวันนี้นะคะ หลังจากชมคลิปวิดีโอการสอนค่าประมาณจำนวนเต็มแสนไปแล้ว จะสังเกตว่าค่าประมาณจำนวนเต็มแสนจะต้องสังเกตในหลัก หลักหมื่น ถ้าหลักหมื่นเป็นตัวเลข ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ คือน้อยกว่าห้านะคะ จะให้ปัดลง แต่ถ้าจำนวนในหลักหมื่นนะคะ เป็น ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ ก็คือตั้งแต่ ห้า เป็นต้นไปให้ปัดขึ้นนะคะ ใครมีคำถามให้สามารถสอบถามคุณครูประจำกลุ่มได้นะคะ สี่ทับหนึ่งถามคุณครู Pawariza สี่ทับสองถามคุณครูมารีธนะสี่ทับสามถามคุณครูธัญนันท์อย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายคลิปวิดีโอด้วยนะคะ แล้วก็ส่งกับคุณครูประจำกลุ่มค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า บ๊ายบายค่ะ